วันเถลิงศกตรงกับวันไหน
วันเถลิงศก
เถลิงศก
ศก
วันอะไรที่โดนน้ำได้ วันวิสาศาสตร์มาค่ะ
3 บวก 6เท่ากับ6 3 บวก 6เท่ากับ6
แล้วไปวงกันเลยวะ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สี่แยกซอยเจ็ด ไปให้สัมภาษณ์
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเกมเล่นแบบว่าคลายร้อนเพราะอยู่ในช่วงของเดือนเมษา
ฉบับสี่แยก
ฉบับสี่แยกเป็นเดือนเมษาไงมันร้อนไงแล้วใกล้ถึงสงกรานต์ด้วยเรามาหาเกมเล่นกันดีกว่า
ดูหนังไก่
อันนี้คุณเกมเอาเกมอะไรมาให้เล่นครับ
มีคำถามเกี่ยวกับสงกรานต์เนี่ยถ้าใครนะตอบถูกนะจะขึ้น
อ๋อก็คือจะให้ทุกคนลงไปนั่งแช่ก่อน
แค่ทีละคน
อ๋อแช่ทีละคน
ก่อนแล้วก็ใครตอบถูกจะขึ้นเปลี่ยนกับเพื่อนถ้าใครโง่ก็อยู่นั่นแหละ
อ๋อทดสอบ IQ เลยดิ
ใช่
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เพื่อนพี่เล่นได้ไหม
แล้วอย่างนี้มันก็เป็นทีมไม่ได้ช่วยอะไรห้ามช่วยกันครับ
ช่วยได้คะแนนไง
ได้คะแนนเดียว
แม่งทิ้งกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่แล้วอย่างนี้เพื่อนพี่เล่นได้ป่ะ
ได้พี่ฉลาด
อ๋อ
ไอคิวเข้าผมเลยไอคิวเข้าผมเลย
ไม่ก็ปีนี้ ปีนี้
บอกก่อนแล้วใส่กระสอบแล้ว
อ๋อใช่เราใส่ไปแล้วแปะกระสอบ
ใส่ไปแล้วแปะกระสอบนะครับ
แล้ว น่าจะเย็นไม่จริงนิตินั่งได้
นั่งได้เฮ้ยพี่
อุ้ย
เฮ้ยนั่งไปแล้วอ่ะเร็วๆ
มันเย็นแล้วปวดเยี่ยว
เยี่ยวเลยไอ้สัตว์พวกนี้คือแม่งเลย
ไม่พี่พวกรีวิวปืนอ่ะคนเขาอันนี้
ทำเยอะแล้วเกิดแล้วเราก็มาหาเกมเล่นกันเพื่อทางบ้านดูแล้วเอาไปทำตามเอาไปเล่นกันได้
เลยให้เกมหาคำถามอะไรแบบเล่นง่ายๆดีกว่า
อ๋อได้อย่างนี้ต้องแบ่งเป็นทีมไหมแบ่งทีมใช่ไหม
แบ่งให้เห็นแล้วเนี่ยแบ่งให้เห็นแล้วเนี่ย
ได้หมดนะครับ
มาดิ
ได้มางั้นกูส่งตัวแทนลงตีลงก่อนเลยได้ไหม
ทีมกูใครก็ได้ยกเว้นไอ้เกม
งั้นพี่ตีไม่ต้องขึ้นนะนั่งไปเลย
พี่รอยืมลายบุตรแล้วกันนะ
มา
ไปดูเกมกันดีกว่าครับ
เนื่องในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับพวกเราก็มีเกมสนุกๆมาเล่นในวันสงกรานต์เป็นเกมตอบคำถามง่ายๆมาให้ชมกันนะฮะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะไปเล่นกันคลายร้อนในวันสงกรานต์เกมนี้จะสนุกแล้วฮาขนาดไหนเราไปดูกันเลยครับ
โอ้โห เย็นจริง
ได้
ใครใส่วะเย็นเข้
คำถามที่หนึ่ง
ไป
ไปแล้วคำถามแรกนะครับวันสงกรานต์นิยมทำอะไรอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบมีช้อย 1กินเหล้า2เล่นน้ำ3แบงค์4รดน้ำดำหัว
รดน้ำดำหัวครับ
ถูกต้องครับ
ไปก่อนแล้ว
ไอ้นี่คำถามโคตรง่ายเลย
ยังมันมีระดับมันมีเลเวล
ตักใส่ตักใส่
โอ้ย พี่ตีทนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยลงไปฝุ่นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยตักก็ได้เดี๋ยวกูช่วยตักก็ได้
เดี๋ยวกูช่วยตักก็ได้
คำถามต่อไปนะครับไม่มีช้อยนะทำไมเล่นสงกรานต์ถึงต้องเมาเหล้า
เพราะกินเหล้าครับ
ไม่ใช่ครับ ตอบ
ร้อน
ไม่ใช่ครับ
เอาตอบไปเลยตอบดิ
ตอบดิ
ขอทวนคำถามรอบนี้
ทำไมเล่นสงกรานต์ถึงต้องกินเหล้า
ก็อยากแดกเหล้าไงก็เลยต้องแดกเหล้า
ไอ้เหี้ย
ตอบยังตอบยัง
คิดไม่ออก
คำถามต่อไปครับ
เอาเฉลยนะ
เฉลยก่อนเฉลยก่อน
เมาเหล้าเพราะอยากลืมรักเขาไม่รักเพราะเขาไม่ได้ชอบเรา
โอเค
โอเค
เอาถามเหี้ยเลยเว้ย
ข้อที่สามสงกรานต์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้หญิงดีควาย
ผู้หญิงครับ
ถูกครับ
ไม่มึงโง่วะมึงเคยเรียนไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไป
เออดีเลย
ไม่สงกรานต์
ไอ้ลองถามก่อนเดี๋ยวมันต้องถึงเป็นผู้หญิง
เออทำไมถึงเป็นผู้หญิงวะ
เป็นผู้หญิงอะก็นางสงกรานต์จะได้เคยเรียน
อ๋อเคยเรียนสื่อไหม
ไอ้นี่เขาใจว่าสงกรานต์ที่ร้องเพลง
ผู้ชาย
วันเข้าใจมากกว่านี้
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่นั่ง
รู้แล้ว แล้วใครเอาผิดโดนเทน้ำแข็งใส่ ไอ้เหี้ยมันก็สาดลง
ผม
ไป
เอาแบ่งแล้วเหรอ
แบ่งนี่ไงแบ่ง
อ๋อ
แบ่งอาณาเขตน้ำ
มีสักกั้นอยู่
ไปช่วย
วันสงกรานต์ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอะไรมี choice นะครับข้อหนึ่งไทยสองกัมพูชาสามอินเดียสี่พม่า
อินเดียครับ
ถูกต้องครับ
ก่อนด้วย
รู้ก่อนนี่อะไร
โอ้
ฮะ
โหอย่าทำแบบนี้
ไอ้ชี้นี่อยากได้น้ำแล้ว
โอ้ย
ถ้ารู้ตอบก่อนเลยข้อนี้ถนนต้นสนอยู่จังหวัดอะไร
ขอนแก่น
นครปฐมครับ
ถูกต้องเลย
เอาไปบอก
อาจารย์ตอนนี้เท่ากับทีมพี่ได้3คะแนนแล้วดิ
ใช่เฮ้ยไม่ใช่ดิทีมอ๋อสาม
3คะแนนแล้วดิพี่
อ๋อสามคะแนนแล้วนี่หว่า
เฮียนี่ยังไม่รู้เลยนั่งเพลินเลยเนี่ย
ทีมกูยังติดอยู่กับควายเหลืองไงไอ้เหี้ย
เอา
ข้อต่อไปนะครับ มี choice ถนนข้าวเหนียวอยู่จังหวัดอะไร
มึงนี่เขาบอกมีช้อย
หนึ่งยะโสสองอุดรสามตากสี่ขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ยควาย
ก็รู้ ตอนนี้ไข่
รีบไม่รีบไม่รีบข้อต่อไปก็ได้เรื่อย
โอ้ยเหี้ยนานเร็ว
ข้อต่อไปนะครับ
ยังไม่ได้ลง
วันสงกรานต์มีกี่วัน
3 วันครับ
อะไรไม่ยกมือไหนควาย
ยกแล้ว ยกแล้ว
ไปใส่พี่อาร์ตเลย
เหี้ยตั้งได้ยังวะ
ข้อต่อไปนะครับ ดอกไม้ประจำวันสงกรานต์คือดอกอะไร ข้อที่ห 1ดอกราชพฤกษ์2ดอกทอง3ดอกผักบุ้ง
ยังไม่จบเลย
ดอกมะลิ
ดอกมะลิครับ
ผิดครับ
ดอกราชพฤกษ์ครับ
ถูกครับ ดอกมะลิมันแรก
ฮะเฮ้ยแต่สงกรานต์ดอกมะลิจริง
โอ้ยเหี้ย
โอ้
หนาวหรอโหหนาวอะไร
โอ้ย
หนาวที่หนาวจริงเฮ้ยสัตว์
ในเทศกาลสงกรานต์นอกจากวันสงกรานต์แล้วยังมีวันสำคัญอะไรอีก1คริสต์มาส2แรงงาน3วันมาฆบูชา4วันผู้สูงอายุ
วันผู้สูงอายุครับ
ไม่น่าตอบถูกเลย
เฮ้ย
เหี้ย
เอายัง
เอาแล้ว
วันเถลิงศกตรงกับวันไหน
วันเถลิงศก
เถลิงศกศก
ศพ
เถลิงศก
เถลิงศกโอเคคือวันเหี้ย
ข้อ1 13ข้อ2 14ข้อ3 15ข้อ4ถูกข้อ
เถลิงศกหน้าสงกรานต์ถูกข้อครับ
วันไหน
ถูกทุกข้อ
ไม่ใช่
14อะ
ไม่ใช่อ่ะ
ว้ายโง่จริงจัง เฉลยก่อน
แล้ววัดถึงแล้ว
โอ้ยเฉลยกันเลยวันที่อะไร
วันที่15ครับ
โอ้ยเหี้ยหนาวยิบหายโอ้ย
ข้อนี้ไม่มีช้อยนะครับจนอะไรเจ็บที่สุด
เอามึงตอบเลยไม่รู้จนไม่เห็นกับกูว่าจนไม่เห็นกับกูว่า
คนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
คนรู้แน่ว่าแล้วไม่ ตอนที่ยกมือคิดว่าจะมาแนวนี้เหรอโอ้โหนี่สารจังเลย
ลำอะไรเสียงดังกว่าเพื่อน
อ้าวไม่มีช้อยเหรอ
ไม่มี
ลำโพงครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ลำพังเหรอ
ลำ
ลำอะไรเสียงดังที่สุด
ลำพังไงลำพังเหงาที่สุดพี่โอ้ยควายลำพังนี่นะ
เอาลงเลยพี่
โอ้โห
เอาไปฝั่งมึงเยอะๆเออมันจะได้อยู่ฝั่งมึง
ฝั่งเราอุ่นแล้วนะ
เออฝั่งกูอุ่นแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยใครคิดไว้สัตว์
วันนี้เส้นแบ่งหมูพี่เมย์เหรอ
แบ่งทีมเหรอ
เอาข้อต่อไปนะวันอะไรที่โดนน้ำได้
ทุกวัน
ถูก
วันที่ฉันเออร้องผิด
ไม่เอาผิดแล้วผิดเลย
ร้องเพลง
ไม่ได้
วันอะไรที่โดนน้ำได้
ไม่ได้กูไม่ได้ไอ้เหี้ยกูหนาว
วันวิสาศาสตร์มาค่ะ
นรกจะแดกกระบาล
เอาฝั่งนี้ไม่เจอเหรอเฉลยนะเฉลย
ไม่เอาไม่เอาเลย
ทุกวันที่อาบน้ำครับ
เอาแล้วคุณตอบทุกวันไม่ถูกเหรอ
ไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
เออทุกวันไม่ได้อาบน้ำเออวันนี้ไม่ได้อ้าวแล้ววันวิสาขะ
โคตรบัก
วันวิ ษาศาสตร์มาค่ะ
เออไม่ได้เหรอ
วันข้อนี้ไม่มี choice นะ
เฮ้ย เหี้ย
ไม่มีช้อยนะ
โอเค
วันข้อนี้ไม่มี choice นะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์เมื่อวานวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันสงกรานต์วันที่อะไหรวันที่12
ถูกครับ
อ้าว
ไปเร็ว
แต่น้ำแข็งแต่น้ำแข็งแต่น้ำแข็ง
น้ำแข็งไป
แป๊บนึงนะครับ
สั่งให้อาร์ต
เฮ้ยอุ้ม
หมดแล้วเหรอ
มันละลาย
อาร์ตตอบอย่าตอบนะ
สงกรานต์เป็นประเพณีของประเทศอะไร1ไทย2ลาว3พม่าข้อ4ถูกทุกข้อ พี่อาร์ต
ของไทยครับ
ผิดครับ
ข้อ4ครับถูกทุกข้อ
ถูกต้องครับ
เย้
เก่งมากเก่ง
สงกรานต์ปีนี้มีวันหยุดกี่วันครับ
21 วัน
ผิดครับ
สงกรานต์มีวันหยุดแค่3 วันครับ
วันของปีนี้นะครับ
ครับผม
ปีนี้นะ
ผิด
ครับผิดครับมี4 วันครับ
ผิดครับมี 4 วันครับ
วาย แหม
กู3 วันยังใกล้เคียง
มึง21 วันมากูอยากช่วยเหรอกูอยากให้คนไทยว่างงานโอ๊ย เจ็บ
สงกรานต์เมื่อ10 ปีที่แล้วตรงกับวันที่เท่าไหร่
โอ้โห
ต้องเอาวันที่13นั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่ฉลาดอ่ะพี่ ไอ้เหี้ยแล้วกูลงแล้วเนี่ย
คำถามไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ต้องใช้หัวสมองไอ้สัส
โอ้
อ่ะนั่งนานแล้วนี่เราอ่ะ
เอามาเลย
เอาเดี๋ยวถามเดี๋ยวไอ้เหี้ย
สงกรานต์เอานะสงกรานต์ปีนี้ตรงกับวันไหนบ้าง ยัง
เอา
พี่เบอร์
ไปแล้วนี่
เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ
ถูกต้องครับ
ไปแล้ว อุ้ยฉลาดไวฉลาด
ไป
ทำไมกูรู้สึกว่ากูเพิ่งขึ้นใหม่วะ
ว่าพี่อาร์ตอยากโง่พี่อาร์ตร้อน
ร้อนแหละ
เดี๋ยวเอาแข็ง
เฮ้ยแต่ผมว่านั่งนานๆดีกว่าขึ้นบ่อยๆ
ไป
สองก้อน
เอายังเอายัง
เอาแล้วจ้า
เอานานแล้วไอ้เหี้ยเอานานแล้วไอ้เหี้ย
เอายัง
ตอบเลยจ้า
โอ้ยโอ้ย
เอาเสียงนะครับ
เอาเสียงนะครับ
ข้อต่อไป
เอาเสียงนะครับ
เร็ว
คำถามข้อต่อไป
คำถามข้อต่อไปนะครับ
ถามว่า
ๆเย้ย
เบาๆครับเงียบเงียบแป๊บนึงครับมีเสียงพัดลมดังครับแป๊บนึงครับ
พิธีกร
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีพัดลมสักตัว
เอาละ2 บวก 2เท่ากับ4 3 บวก 6เท่ากับ6แล้ว15 เมษายนเท่ากับวันอะไร
วันสงกรานต์ครับ
ถูกครับ
3 บวก 6 เท่ากับ6
ไอ้เหี้ย
3 บวก 6 เท่ากับ6
3 บวก 6 เท่ากับ 6 3 บวก 6 เท่ากับ 6
แล้วไปวงกันเร็วจังวะ
ไอ้มึงนะไอ้สัตว์มึงงงเหรอ
ข้ามปี
เปลี่ยนนะ
ใกล้จะแดก
เอาละ ฟ้าใหม่แล้วล่ะนะน้องสงกรานต์เล่าร้องทำนองเพลงโทนโน่นไงจ๊ะโทนปะโทนโทน
อะไร
ทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงสงกรานต์ป้าต้นโพครับ
ถูกไหมครับ
เพลงชื่อเพลงตับตรงตวง
โอ้ยเหี้ยผม
วันนี้วันปีใหม่อะ
เฉลยหน่อยครับ
เฉลยนะลำเลิงวันสงกรานต์
โอ้ เหี้ยให้พ่อมาตอบเลย
ลำวงเลิงวันสงกรานต์ เอาแล้วนะทำไมสงกรานต์ต้องเปียก
ขอเล่นน้ำครับ
ครับ
พี่ง่ายจัง
บอก
จะง่ายก็
บอกจะง่ายไม่ก็ง่ายไอ้เหี้ย โอ๊ย เหี้ย เย็นว่ะ
คำถามต่อไป
สามข้อสุดท้ายนะครับทำไมเวลาทำบุญต้องปล่อยนกปล่อยปลา
เอ้าทำบุญก็ต้องได้บุญสิ ได้บุญเลย
ปล่อยนกปล่อยปลาใช่ไหม
ทำไมต้องปล่อยนกปล่อยปลา
เขาปล่อยพญานาคไม่ได้
ผิดครับ เฉลยอ่ะ
เอาต่ออ่ะถ้าปล่อยพ่อมึงพ่อจะหนีออกจากบ้านถ้าปล่อยพ่อมึงพ่อจะหนีออกจากบ้าน
เอาเหรอ
เอาไม่เฉลยหน่อยดิ
เฉลยนะครับเคยปล่อยมือแล้วสุดท้ายคนที่เจ็บคือเราครับ
ปล่อยมือฉันให้จบกันไปจะดึงจะยื้อไปเพื่อ
ตอนแม่งมีในใจแน่แม่งแอบเก็บว่าน่าให้แม่งเล่นแม่งตอบได้หมดเลยว่า
มึงเล่น TikTok เยอะเกม
มีโพสต์อะไรนะสวยๆอ่ะ
ข้อสองข้ออ่ะ
ข้อร้ายอ่ะแม่ง
อุ้ย
เฮ้ยแล้วก็ตอบเลย
ตอนสุดท้ายว่าเทหมดแล้ว
โอ้ย พอแล้ว
ครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
เอาถามไปดิเดี๋ยวตักไปเรื่อย
ทำไมต้องใส่ถุงยางที่อวัยวะเพศ
ถ้าไม่ใส่ มันจะเป็นเอก
ผิดครับ
ก็ใส่ที่มือแล้วเป็นอย่างนี้ ก็ใส่ที่มือแล้วเป็นอย่างนี้
กูเลยคำถามโคตรตีเลย เหตุผลไม่มีเลยไอ้เหี้ย
ถ้าใส่ที่มือจะเป็นอย่างนี้
หลักวิทยาศาสตร์ไม่มีเลยอ่ะ
เอาเป็นหนังไงพี่ไม่เคยหนังไหม
แม่หลักวิทยาศาสตร์ไม่มีเลยอ่ะ โวยโคตรฉีกกฎฟิสิกส์เลยสัส
ถ้าใส่ที่วิวจะเป็นอย่างนี้ครับ
มึงดำน้ำลงไปเลยจ้ะ
เย็นมาเลย
เข้าท้ายแล้วครับเข้าท้ายแล้วเข้าท้ายเข้าท้าย
สุดท้ายทีเถอะเหี้ย
ตออะไรดูหนังได้
งงงกูยังงงเลย กูยังงงเลยงงเป็นไก่ตาแตกเลย
รอเหี้ย
เหี้ยวะ
ตอบเลย ต่อเต็มกระไหนต่อเต็มกระไหน
ตอละทะตอละทะ
ต่อแล้ว
ต่อตัด
ต่อละทัก
แม่เขาต้องหาทางไปไหนวะเขาต้องหาทางไปไหนวะ
โอเค
ไม่ตั้งแต่ถุงยาง
แป้งแต่ยางไอ้อี
มารู้แล้ว มาแต่ก็สำหรับเกมนี้นะใครอยากเอาไปลองเล่นที่บ้านก็ลองดูนะครับเพราะว่าคลิปนี้ ไม่มีสาระไม่มีสาระ คลิปนี้คือเราเล่นกันสนุกๆในวันสงกรานต์นะครับดับร้อนคลายร้อนนะฮะก็ในช่วงสงกรานต์นี้จะไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังตัวให้ดีๆด้วยครับระมัดระวังตัวให้ดีๆด้วยครับขับลาก็ให้อยู่ในความไม่ประมาท
ระมัดระวังตัวไว้นะระวังตัวไว้
ระวังตัวไว้นะพวกมึง เดินทางไปไหนเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไอ้กูเจอ
เมาไม่ขับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
ไปนอนที่โรงแรม
อันนี้ไม่ใช่ละ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็ยังไงก็ ฝากเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับกับช่องสี่แยกซอยเจ็ดอยากให้พวกเราทำอะไรหรือว่าเล่นอะไรก็คอมเมนต์มาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ